สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่น่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้ยเขินไปหมดแล้ว
เขินผม
พี่อย่าเขินพี่อย่าเขินเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับกลับมาพบกับผม ArtTeech Channel อีกแล้วนะครับอยู่นอกสถานที่อีกแล้วเหมือนเดิมชื่อว่าตลาดอะไรนะหกสิบสองบล็อกเป็นตลาดของคนขอนแก่นนี่แหละอยู่ใกล้โรงเรียนเราด้วยซึ่งวันนี้เราก็ได้นัดน้องอีกหนึ่งคนมาถ่ายงานด้วยกันนะครับโปรโมทงานหนึ่งอย่างซึ่งเราพูดไม่ได้ว่าโปรโมทอะไรค่อยติดตามกันนะครับน้องคนนั้นก็คือแท้สวัสดีครับอันนี้คือบักบักไอซ์นะครับผมบักไอซ์เป็นศิษย์เก่าสาธิตเหมือนกัน
ครับชื่อไอซ์ครับ
ชื่อไอซ์ครับ
เรียน ไอ ซี ครับปีหนึ่ง
เรียนไอซี อยู่ปีหนึ่งมขครับ
ไอ ซี น่าเรียนมากเลยนะครับ
ทำไมมันมีอะไรดี
พี่อ่ะ
โอ้ยหน้าตาดีเหรอ
เออ
เดี๋ยวเราจะมาไปวันนี้เขาจะพาผู้ชมไปไหน
ไปสุมายครับ
ไปร้านโซไมโซไมเป็นร้านหนึ่งที่อยู่ในตลาดหกสิบสองบล็อกนี่แหละเป็นร้านที่ขายอะไร
ขายไก่ครับ
เป็นร้านที่เด็กมขกับเด็กสาธิตที่จะมากินแบบหลังเลิกเรียนอะไรอย่างงี้บ่อยมันมีของกินเยอะมึงจะมาห่างไปทำไมเนี่ยไว้แบบคุยกันไว้แบบติวหนังสืออะไรกันได้อย่างงี้ด้วย
ครับ ร้านสวยคนในร้านก็สวยมขน่าเรียนนะครับน้อง
ใช่แล้วสวย ใช่เนี่ยของดีของดีขอนแก่น
พี่มอยู่ ไอ ซี ครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือเราจะเดินไปใช่ปะ
เดินไปครับ
เพราะมันอยู่ใกล้ๆ
ใช่ครับมันใกล้ๆแต่ถ้าน้องมาเรียนมขนะครับมันก็จะใกล้ใจพี่
โอ้โหมีรถรับส่งด้วยนี่ใช่ปะมีรถรับส่งด้วยใช่ปะเขาป่ามากนะครับเจอใครนี่ไม่ต้องแบบไปทักแล้วมาทักไอเลยมีรถรับส่งอย่างดี
ครับเดี๋ยวพี่ดูแลเอง ผมผมเป็นแก๊ปครับ
แก๊ปที่แปลว่าอะไรวะ
<laughs>
อ่ะมือทำมือเพื่อเพื่อเพื่อ
ทรงผมน่ารักมากเลยอ่ะ
ทรงผมน่ารักมากเลย
คนก็น่ารักนะครับ
โอ้ย
ไม่เชื่อก็ลองมารักสิครับ
โอ้ยเมื่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตอนถึงร้านดีกว่านะ อ่ะมาที่นี้ไม่ได้เป็นแบบแค่ร้านอาหารนะสามารถนอนได้ด้วย
ที่นอนได้
สบายไปไหมถามจริง นี่ไงมุมนี้เลยมันคือมุมของเราเว้ยคือปกติคนเต็มร้านนะเว้ยแต่ตอนนี้แบบโล่งมากเพราะมันมาไงเห็นไหมคนหายหมดเลยดูดิ สั่งของดูเร็วๆอร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างครับ แล้วพี่อร่อยวะครับ
เดี๋ยวผู้ชายก็ไม่เป็นเหรอ อ่ะพ่อใหญ่สั่งแล้วทีเถอะ
ไอ้สั่งไม่เป็นไหนไก
ตอนนี้มากินเซตอะไรวะ M หรือ L วะ
แต่ถ้าเป็นไซส์ของไอ้ต้อง เอ็กซ์ แอล นะครับ
ไซส์อะไร
หกสอง up ครับ
เขามีอยู่สี่เก้าห้าสองหกสองจากไหนอ๋อใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า
ใช่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินส่วนใหญ่เขามาสั่งซอสอะไรกันครับ
จะเป็นซอสเกาหลีกระเทียมครับ
เลือกได้สองซอส
ซอสเกาหลี
มาล่า
มาล่าก็ได้อยากโดนหมาไล่หรือว่าอยากโดนพี่ล่าครับ
ไว้อะไรเดี๋ยวหมาของมัน
ร้านนี้มีแต่น้ำเย็นๆนะครับถ้าอยากได้น้ำคูลต้องมากับพี่นะ
ข่าวด้วย จะตอบคำถามไหมคนดูน่าจะสงสัยอีกแหละว่าเฮ้ยเราสองคนรู้จักกันได้ยังไง
ให้รักเดินทางมาเจอกัน
มันจะกันอยู่แล้วก็ทำงานด้วยกันแหละก็เลยอ่ะเจอกันจะมีงานด้วยกันด้วยตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรกันมา
แต่เรากำลังจะกินกันครับ
เรากำลังจะกินกัน คือถามเด็กเสิร์ฟทุกคนที่มาเขากลัวบักไอ้เราก็เลยเดินหนีไปเลยเฮ้ยตอนนี้น้ำมาเสิร์ฟแล้ว
พี่ พี่ เฮ้ยน้ำมาเสิร์ฟแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ จี พี่นะ I I C E underscore
เดี๋ยวทำไมต้องเปิดอันนี้วะไม่มันจำไอจีตัวเองไม่ได้เว้ยความซัวเนี่ยมันจะมีผลงานเร็วๆนี้แหละแต่เราบอกไม่ได้ว่าอะไรเป็นผลงานทางจอแก้วนะครับแล้วก็ไอก็จะมาอยู่กับช่องนี้แหละเรื่อยๆตลอดตลอดเลยอยู่กับมันก็งี้แหละครับไม่มีความสาระอะไรหรอกมีแต่ความกวนประสาท
กูจะ ถ้าเกิดมองไม่เห็นต้องมาดูเองในห้องพี่นะครับดูอันนี้เฉยๆรสชาติเหมือนชาพีชเลยอะ
เออ อ๋อไปดูเฉยๆเออก็มันชาพีชไงห้าบาทสิบบาทก็เอา ตอนนี้ก็รอไก่ถ้าถามเรื่องนั้นก็ได้ตอนนี้เราเรียน ไอ ซี ที ปีอะไรนะ
ไอ ซี ไอ ซี
อ๋อ ไอ ซี เออพูดผิดปีอะไรนะ
ไอซี ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
เรียนง่ายมากครับคณะนี้เป็นคณะที่น่าเรียนมากครับน้องในคณะของดีก็มีพี่เนี่ยแหละครับ
ขายของเก่งนะแล้วค่าเทอมล่ะ
ปีหนึ่งห้าหมื่น
เฮ้ยปีหนึ่งห้าหมื่นก็ถูกนะส่วนใหญ่อินเตอร์จะแพงถ้าพูดถึงอินเตอร์ก็ไม่แพงมากนะ
ถ้าเกิดน้องอยากเรียนแล้วไม่มีตังค์ขอพี่ได้พี่มีให้ตลอด
รวยไปปล้นมา
ยืมป้าข้างบ้านมา
ยืมป้า ลิงไหม
ลิงจักจักรักจริงๆนะคะ
ได้ทุกมุก เจ้ารู้ไหมว่าพูดเขมรนะเนี่ยอันนี้เขมรนะเนี่ยเกาหลี
สอนพูดหน่อยครับ
ดอลนาหนองโมแปลว่าอะไรแล้วว่าเข้าห้องน้ำหรือยังกินข้าวกันไหมเมื่อไหร่ของจะมา
กินข้าวกันไหม
ไม่ใช่
แปลว่าอะไร
เมื่อไหร่ของจะมา
เอ้ยสอนภาษาญี่ปุ่นดีกว่าเซียนเกาหลีแต่อยากสอนญี่ปุ่นหน่อยชอบทุกอย่างช่างแอร์ก็ชอบ
อ่า ช่างแอร์มันของคนไทยไม่ใช่เหรอวะ
คำแรกที่จะสอนคิมูจิ
คำที่สองอีไตครับ ไก่ของเรามาแล้วนี่อยากใช้นั้นมากกว่าอยากใช้มือ ทำอะไรกับกล้อง
เออทำอะไร
ส่วนใหญ่คนที่จะมากินอ่ะเขาจะไม่ค่อยใช้ช้อนกันที่เราสั่งมามันเป็นสองรสรสมาล่ากับรส
ความรักเข้าตา
กินสักทีไหมหิวแล้ว
กินไก่ดูกล่องนะ
โอ้ยควันออกปากอันนี้ร้อนจริง
มือออก
เฮ้ยจะบอกว่าควันออกที่เรียกกล้องเห็นหรือเปล่าร้อนมากมันอร่อยมากเลยราคาไม่แพงด้วยตกชิ้นละประมาณสิบกว่าบาทก็เหมือนเราไปของถมอ่ะอะไรก็ตกชิ้นละสิบกว่าบาทเหมือนกันนะเหมือนวิงแซ่บชิ้นหนึ่งเลยแต่อร่อยกว่าวิงแซ่บอีก
แต่ถ้ากินเอ็นไก่ห้องพี่อะกินฟรีนะไม่อั้น
เหมือนเรามาขายของให้เจ้าของร้านมากเลยคือเจ้าของร้านต้องให้ค่าอันนี้เราแล้วแหละจะบอกว่าเป็นคนหนึ่งที่กินแปลกกว่าเขาคือแบบคนอื่นเวลาเขากินอ่ะเขาจะเหลือใช่ไหมแต่เราอ่ะเนี่ยเหลือแค่เนี้ยกินมันมาที่เขาแถมอันนี้มาให้โอ้ย หยดนะเขาเรียกอะไรวะหักหัวใช้ขาวหัวใช้เท้าขาวด้วยเออเออนั่นแหละเอาลองซอสอีกรสหนึ่ง
มีซ่อนมาล่าหรือว่าน้องอยากโดนล่า
น้องอยากโดนล่าจากจากหมาเนี่ยหมา ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนก็จะมองว่าเอ๊ะแบบสองตัวนี้ทำอะไรกันเราแคร์ไหมไม่เราทำเพื่อคนดูใช่ไหม
ให้คนดูมีความสุขครับ
เออ
คนดูมีความสุขผมก็มีความสุข
เราก็มีความสุขเนี่ย เห็นอะไรไหม ไม่มีคนมีคนโทรมา
เอ้ย
พูดอะไรพูดอะไรถามจริงพูดอะไรเพลงน่ารักไปไหนวะร้านเนี้ย
ก็น่ารักเหมือนคนเสื้อดำ
ไม่เสื้อฟ้าน่ารักกว่า กินเผ็ดไม่ได้แค่นี้ก็หมดไปหลายน้ำแล้ว
น้ำอะไร
น้ำเปล่าน้ำกินเนอะ
กินเผ็ดไม่ได้เพราะว่าชอบกินแต่เห็ดใช่ไหม
เจ้ากินเยอะข้าวอิ่มแล้ว
กินอะไรกินเจ้าเหรอ
อืม เดี๋ยวกินเยอะไม่ได้
ทำไมครับ
อ่ะให้ถ่ายว่าแต่ก่อนน้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่
ห้าสิบ
อ่ะโอ้ยตอนนี้ก็เจ็ดสิบแล้วเยอะสุดไม่ใช่ผอมสุด
แปดสิบ
น้อยไป
เก้าสิบ
น้อยไป
ร้อย
น้อยไป
สองร้อย
มากไป
แค่ท่อนล่างก็ร้อยโล
ใคร
พี่
ใช่เหรอ
ใช่ท่อนล่างก็ร้อยโลแล้ว
เคยเห็นเหรอ
อ๋อดูก็รู้
อ๋อดูก็รู้ถ้าข้างล่างร้อยโลเป็นคนพิการแล้วเอาทายมายังไม่จบ
ร้อยสิบ
กับถูก
ร้อยยี่สิบ
เออใกล้ละ
ร้อยสิบแปด
อืมประมาณนั้นร้อยสิบห้าอินเสิร์ตรูปเขา นั่นแหละอ้วนมากอ้วนแบบอ้วนจนไม่คิดว่าตัวเองไม่จะมาผอมได้ขนาดนี้
แล้วตอนนี้หนักเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองประมาณตอนนี้คนมองเยอะมากคนมองแบบทั้งร้านแล้วมั้งเนี่ย
คืออะไรไม่ไม่ต้องอย่างนี้ โอ้เกินแล้วเกินแล้ว ต้องกิน
แสดงว่าใช้บ่อยใช่ไหม
ไอ้ไม่เป็นคนแบบนี้เลยนะครับ
เหรออยู่หน้ากล้องใช่ไหมเลยต้องทำแบบนี้
ใช่ ใช่จริงๆไอ้เป็นคนใสๆมากพูดไม่เก่งเลยปกติจะเงียบๆอย่างเงี้ย
เจอใครก็มาพูดด้วย
ไม่พูดน้อย
เหมือนเด็กกินนี่แหละ
ก็เด็กไม่ใช่เหรอ
เออก็เด็กก็เด็ก
ก็เด็กของพี่
ตอนนี้ก็กินเสร็จกันแล้วก็หมดไปหนึ่งร้อยอัพ
ตอนนี้ เราก็ต้องถอดถุงนะครับแต่ดูดิก็รู้ว่าไซส์ไหนครับ
เสื่อมมาก กินซอสอร่อยอ่ะ
ไหนครับ
อยากให้มันทำอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับถูกไหมเออชอบคลิปนี้ก็
ครับ จัดให้ได้ กดไลค์กดหัวใจให้พี่ด้วยนะครับ
เออแล้วกด subscribe ด้วยนะครับจะได้แบบมาเจอมันอีกนะครับสุดท้ายก็เดี๋ยวจะมีผลงานด้วยกันให้เขาฝากอีกรอบหนึ่งอะ
I I C E underscore W S E ครับ Facebook วัชพลนนท์ใหม่ครับ
ไม่ต้องหาสาระอะไรกันเลยนะครับวันนี้ไปเอาแบบคลายเครียดเด้อไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ถ้าใครไม่ได้กด Subscribe ก็กดมาไว้เป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
ดูไอแคนไม่ง